ทุกคนดูแลผิวกันยังไงบ้างคะสำหรับฉันพอต้องมานั่งทำงานหน้ากล้องแบบนี้ ฉันเลยมักจะไปดูแลผิวหน้าที่คลินิกบ่อยๆ ตอนไปผิวก็ดีขึ้นนะคะ แต่พอไม่ไปปัญหาผิวที่เคยมีมันก็กลับมาเหมือนเดิม ฉันก็เลยพยายามตามหาครีมบำรุงผิวที่สามารถใช้ดูแลผิวได้ง่ายๆ ที่บ้านมาตลอด แล้วในที่สุดฉันก็หาเจอค่ะ นี่คือ ATOMY Evening Care 4 Set ค่ะ ซึ่งฉันจะมาแนะนำทีละชิ้นให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ มาเริ่มกันที่ขวดแรก Deep Cleanser จริงๆ แล้วขั้นตอนนี้ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ แต่หลายๆ คนมักจะไม่ทราบกัน ที่ขาดไม่ได้ก็เพราะว่าช่วงนี้พวกละอองฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ นอกจากพวกละอองฝุ่นแล้วแม้แต่ผู้ชายก็ทาครีมกันแดดกันใช่ไหมคะ นั่นก็ถือเป็นการแต่งหน้าเหมือนกัน ซึ่งการล้างหน้าแค่ขั้นตอนเดียวไม่สามารถล้างสิ่งสกปรกบนผิวหน้าได้อย่างหมดจด แต่เราต้องทำสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการล้างสิ่งสกปรก เซลล์ผิวที่ตายแล้วและความมันออกไป ขั้นที่สองคือเช็ดสิ่งสกปรก ซึ่งยังค้างบนผิวหน้าให้สะอาดหมดจด ซึ่งขั้นตอนแรกถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เดี๋ยวฉันจะสาธิตการใช้ Deep Cleanser ให้ดูกันนะคะ บีบออกมาแบบนี้นะคะ เนื้อครีมจะขาวและนุ่มเหมือนวิปครีมเลย แต่ตัวครีมเป็นแบบ cream oil นะคะ เวลาที่ฉันทำความสะอาดขั้นแรก หากฉันใช้ oil ทำความสะอาด มันจะเยิ้มและใช้ลำบากมาก แต่เพราะตัวนี้เป็นเนื้อแบบ cream oil แค่เราถูครีมเบาๆบนผิวเราไปเรื่อยๆ แบบนี้ พวกคราบสกปรก ฝุ่นหรือความมันต่างๆ ที่ติดอยู่บนผิวของเราก็จะหลุดออกไปเองค่ะ ซึ่ง Deep Cleanser จะช่วยให้ผิวของเราสะอาดหมดจดได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันชอบผลิตภัณฑ์นี้มากๆเลยก็คือ ปกติเวลาที่เราทำความสะอาดผิวหน้า เราจะไม่ได้นึกถึงเรื่องการเติมสารอาหารให้กับผิวถูกไหมคะ แต่ cleanser ตัวนี้ทำให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะใน cleanser ตัวนี้มีส่วนผสมของทั้งสารสกัดจากโสม แครอทชาเขียว และยังมีวิตามินอ e อีกด้วย นอกจากจะมีคุณสมบัติพื้นฐานแล้ว ยังมีส่วนผสมของสารสกัดต่างๆ อีกด้วยค่ะ จึงทำให้ cleanser ตัวนี้สามารถขจัดคราบสิ่งสกปรก และสามารถเติมเต็มสารอาหารให้กับผิวไปพร้อม ๆ กันได้ค่ะ ตัวถัดมาคือโฟม cleanser ค่ะ แต่ตัวนี้มีสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ หากคุณบีบออกมาเยอะๆ เหมือนโฟมทั่วไปที่เคยใช้แล้วก็ ทุกคนในบ้านต้องมาช่วยกันใช้แน่ๆ เพราะแค่บีบออกมาขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว ก็สามารถทำความสะอาดได้ทั้งใบหน้าแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากเราใช้กรรมวิธีการผลิตแบบ solid จึงทำให้สามารถใช้ได้นานกว่าโฟมทั่วไป ที่มีปริมาณเท่ากันถึง 1-2 เดือน และยังเป็นโฟมที่ให้ฟองเยอะ แม้ใช้ปริมาณน้อยอีกด้วย ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด แต่สิ่งที่ทำให้ฉันชอบหลังจากได้ใช้จริงก็คือ 1 คือไม่มีส่วนประกอบที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เลยทำให้รู้สึกแสบตาเวลาใช้งานน้อยกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เคยใช้ และอีกข้อหนึ่งก็คือ จริงๆ ฉันเคยใช้พวกโฟม cleanser มาเยอะมาก แต่ที่ทำให้ฉันเลิกใช้ไปก็เพราะว่า ทุกครั้งหลังล้างหน้า ผิวจะตึงมากเลยค่ะ เพราะในโฟมตัวนี้มีส่วนผสมของสารสกัดจากเห็ดซางฮวาง และสารสกัดจากเห็ดถังเช่าด้วย ซึ่งจากการมีสารสกัดจากธรรมชาติเหล่านี้ เลยช่วยทำให้ผิวไม่แห้งตึงแม้หลังล้างหน้าเสร็จ แต่กลับชุ่มชื้นยิ่งขึ้น อย่างคุณแม่ของดิฉันเองผิวแห้งกว่าดิฉันอีกค่ะ เลยไม่สามารถเลือกใช้โฟมแบบมั่วๆได้ แต่ว่าโฟม cleanser ตัวเนี้ยแค่ท่านลองใช้เพียงครั้งเดียว ก็ติดใจใช้ไม่เลิกเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 3 ตัวนี้คือ Peeling Gel ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พอฉันได้ลองใช้แล้วเนี่ย ฉันรีบแนะนำต่อให้กับเพื่อนและครอบครัวใช้ทันทีเลยค่ะ เพราะฉันต้องทำงานหน้ากล้องตลอด ก็เลยต้องกังวลเรื่องความมันบริเวณจมูก หรือพวกสิวหัวขาวบริเวณคางมากเลยค่ะ ฉันก็เลยพยายามหาพวกสครับต่างๆ ทั้งของแบรนด์เนมหรือยี่ห้อที่เขาว่าดีมาใช้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยของที่เขาว่าใช้แล้วดีเนี่ยมักจะมีเม็ดสครับมาด้วย ถึงแม้มันจะขจัดความมันได้ แต่เม็ดสครับก็มักจะไปบาดผิว หรือไม่ก็ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ พอใช้ไปสักพัก ฉันก็เลยต้องเลิกใช้ แต่ Peeling Gel ของ Atomy กลับต่างออกไปค่ะ หลังจากที่ฉันได้ลองใช้ดูแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกว่าแม้มันจะนุ่มและอ่อนโยน แต่มันกลับขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วและความมันได้ดีมาก ฉันรู้เรื่องนี้ครั้งแรกก็เพราะสินค้า Atomy นี่แหละค่ะ วิธีใช้ก็แค่ทาลงบนผิวที่เช็ดแห้งแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ 1-3 นาที จนรู้สึกเหมือนมันเริ่มไหลลงมา จากนั้นเราก็แค่นวดเบาๆให้ทั่วใบหน้า พวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือคราบสิ่งสกปรกก็จะหลุดออกมาเหมือนเราถูขี้ไคลเลยค่ะ ไม่ว่าจะคราบสิ่งสกปรก ความมัน หรือคราบเครื่องสำอางที่ถูกฝังอยู่ในผิว ก็จะสามารถขจัดออกได้อย่างหมดจดเลยล่ะค่ะ เพียงแค่ใช้ Peeling Gel ตัวนี้ ผิวของคุณก็จะนุ่มเด้งขึ้น ชวนให้สัมผัสราวกับเป็นผิวเด็กทารกเลยล่ะค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันกล้าบอกต่อให้กับคนในครอบครัวก็คือส่วนประกอบค่ะ เพราะยี่ห้ออื่นมักจะใช้ส่วนประกอบทางเคมีเยอะ ถึงแม้จะใช้แล้วได้ผล แต่ถ้าใช้ไปนานๆก็อาจเกิดผลเสียได้ แต่สำหรับ Atomy Peeling Gel ตัวนี้ ส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างสารสกัดจากรากต้นเอม สารสกัดจากเปลือกส้มโอ ซึ่งช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และความมันบนผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยน ใช้แค่ครั้งเดียว รับรองติดใจแน่นอนค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายคือ Peel Off Mask จาก Atomy ค่ะ ฉันขอบอกตามตรงเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบการมาสก์หน้ามาก เวลามาถ่ายรายการฉันจะได้พวกตัวอย่างมาสก์หรือมีคนมาแนะนำเยอะมากค่ะ แต่ฉันไม่เคยมานั่งมาสก์หน้าทุกวัน แต่พอได้ลองใช้ Peel Off Mask ของ Atomy ฉันใช้มาสก์หน้าทุกวันเลยค่ะสำหรับใครที่กังวลเรื่องรูขุมขน ความยืดหยุ่นของผิว และการปรับโทนสีผิว และอยากให้ทุกปัญหาจบได้ในตัวเดียว ฉันขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Peel Off Mask ของ Atomy ปกติรูขุมขนบริเวณนี้ของฉันจะกว้างมาก ฉันเลยลองไปฝังเข็มของแพทย์แผนจีน และคลินิกทั่วไปมาหมดแล้ว ตอนที่ทำเสร็จมันก็ได้ผลดีอยู่นะคะ แต่เราไม่ได้ไปทำทุกวัน พอเราไม่ได้ไปทำรูขุมขนมันก็กลับมากว้างเหมือนเดิมเลยแหละค่ะ ตอนนั้นฉันเองก็พยายามหาว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง ที่จะจัดการเรื่องรูขุมขนได้ง่ายๆที่บ้าน แล้วฉันก็มาเจอกับตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าฉันใช้ตัวนี้ทุกวัน ปกติเวลาที่ฉันใช้เครื่องสำอางแต่งหน้า เครื่องสำอางก็มักจะติดตามรูขุมขนบริเวณนี้ แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะ ดูสิคะ ผิวตอนนี้ดูเนียนเป็นเนื้อก้อนเดียวกัน รูขุมขนก็รู้สึกเล็กลงมาก ถ้าทุกคนได้ลองใช้ตัวนี้ก็จะเข้าใจค่ะ ข้อดีอีกหนึ่งข้อก็คือ จริงๆ แล้วผิวของฉันค่อนข้างตึงไม่ยืดหยุ่นเลยค่ะ มันจะตึงๆเหมือนยางเลยค่ะ แต่พอฉันได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรื่อยๆ ผิวก็จะเริ่มมีความยืดหยุ่นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ฉันแค่ใช้นิ้วสะกิดผิวแบบนี้ก็เห็นแล้วค่ะ ผิวดูมีความยืดหยุ่นและเด้งขึ้น เห็นไหมคะ พอรู้สึกผิวตัวเองดูยืดหยุ่นขึ้น พอเห็นผลลัพธ์แบบนี้ก็ห้ามใจไม่ให้ใช้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ และนี่ก็คือข้อดีของ Peel Off Mask แต่นอกจากนี้ก็ยังช่วยปรับโทนสีผิวได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ผิวของฉันจะดูขาวกระจ่างใสอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่รู้กันค่ะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย ฉันก็เลยอยากให้ผิวของตัวเองดูขาว และมีความกระจ่างใสมากกว่านี้ แล้วพอฉันใช้ Peel Off Mask ไปเรื่อยๆ ผิวก็ดูดีขึ้นมากเลยละค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จและเช็ดหน้าให้แห้งแล้ว ให้ทาลงบนผิวหน้ายกเว้นบริเวณรอบดวงตา และบริเวณรอบริมฝีปาก จากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งปริมาณ 10-20 นาที แล้วลอกมาสก์ออกจากล่างขึ้นบนค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ต่อให้เราไม่บำรุงอะไรเพิ่มแล้ว ผิวก็จะยังคงชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ฉันมั่นใจว่าหากทุกคนได้ลองใช้มาสก์ตัวนี้แล้ว จะต้องห้ามใจไม่ให้ใช้ต่อไม่ได้แน่นอนค่ะ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งการให้ของขวัญกัน หากใครกำลังมองหาของขวัญที่ดูดีที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับแล้วก็ ลองซื้อ ATOMY Evening Care 4 Set ให้เป็นของขวัญดูสิคะ ของขวัญที่ผู้ให้ก็รู้สึกดี ส่วนผู้รับก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีความสุขกันทั้งครอบครัว หวังว่าทุกคนจะลองซื้อไปใช้ และมีความสุขไปกับสุขภาพผิวที่ดีขึ้นกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือรีวิวจากอิมจีวอนผู้ที่รัก ATOMY Evening Care 4 Set และอยากบอกต่อค่ะ